วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติไทย อยู่ในราวเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ประเพณีนี้กำหนดขึ้นเพื่อการทำพิธีขอขมาต่อพระแม่คงคาและสายน้ำ เนื่องจากผู้ทำพิธีได้ดื่มกินใช้และนำมาชำระร่างกาย จนทำให้แม่น้ำได้รับความสกปรกนั่นเอง และในค่ำคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง ชาวไทยมากหน้าหลายตา ตั้งแต่เด็กเล็กหนุ่มสาววัยรุ่น จนถึงผู้เฒ่าผู้แก่ ทุกคนต่างตั้งใจยกกระทงที่ทำจากต้นกล้วยใบตองขึ้นเหนือหัว เพื่อบอกกล่าวความในใจตามความเชื่อของตน ก่อนจะปล่อยกระทงลงสู่สายน้ำ ปรากฏภาพระยิบระยับจากแสงเทียน ประดับประดาท้องน้ำ นำพาให้เกิดความสุขใจ ชาวไทยภาคเหนือเรียกประเพณียี่เป็ง นิยมปล่อยโคมลอยเพื่อลอยเคราะห์โศกออกไปอีกด้วย ประเพณีลอยกระทงไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อใด แต่เชื่อว่าเริ่มมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย จากหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ที่พูดถึงงานเผาเทียนเล่นไฟ เป็นงานรื่นเริงใหญ่ที่สุดในกรุงสุโขทัย
เทศกาลลอยกระทงนั้นเป็นประเพณีที่เชื่อว่าเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ดังปรากฏอยู่ในจารึกหลักที่1หน้าที่2ความว่า เมืองสุโขทัยนี้มีสี่ปากประตูหลวง เทียนย่อมคนเบียดกันเข้ามาดูท่านเผาเทียนท่านเล่นไฟ เมืองสุโขทัยนี้มีดังจักแตก หากเราตีความจากหลักศิลาจารึก พอจะเข้าใจได้ว่า งานลอยกระทงในสมัยสุโขทัยนั้นมีการจุดเทียนมีการจุดพลุเสียงดัง ก้องกังวานไปทั่วเมืองเหมือนเมืองจะแตกนี่เป็นต้นเขาที่ทำให้เราเชื่อได้ว่า งานเผาเทียนเล่นไฟที่ปรากฏบนหลักศิลาจารึกหลักที่1สมัยพ่อขุนรามคำแหงนั้นเป็นที่มาของงานลอยกระทงในเวลาต่อมานั่นเอง
และในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นี้เองได้ปรากฏหนังสือนางนพมาศเป็นนางสนมเอกสมัยพระยาลิไทยเป็นผู้ประดิษฐ์กระทงเป็นคนแรก ข้อมูลเหล่านี้ได้กระจายสู่สังคมไทยจนกระทั่งหลายพื้นที่จัดให้มีการประกวดนางนพมาศหรือแม้แต่สาวๆที่มาขายกระทง ก็มีโอกาสได้แต่งชุดไทยเต็มยศเพื่อที่จะได้กลายเป็นนางนพมาศแสนสวยในค่ำคืนนี้
งานเทศกาลลอยกระทงในปัจจุบันอาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปไม่มากก็น้อยในภูมิภาคต่างๆ แต่วัตถุประสงค์และความหมายของลอยกระทงก็ยังคงเป็นการขอขมาแด่พระแม่คงคานั่นเอง
ที่วัดมะเกลือ ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ริมคลองทวีวัฒนาเช้าวันนี้ ชาวบ้านต่างมารอใส่บาตรริมน้ำกันตั้งแต่เช้าตรู่ ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นของประเพณีลอยกระทง
ประเพณีลอยกระทงตั้งแต่ ที่วัดมะเกลือที่จัดมาพอเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 สมัยนั้นหลวงพ่อพระครูสิริชัยวัฒน์เป็นเจ้าอาวาส ในตอนเช้า ก็มีการ ทำบุญตักบาตรกลางน้ำ เพราะว่างานประเพณีลอยกระทงเนี่ย มันตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 ตอนนั้นน้ำมันมาก ตามวัดตามวานี่ก็น้ำท่วมหมดเมื่อก่อนทุกปีน้ำก็จะท่วม ชาวบ้านก็ ใช้สัญจรกันทางน้ำโดยอาศัยเรือ เวลาจะมาทำบุญ ก็ พายเรือกันมาได้เวลาประมาณสัก 7:30 พระก็จะ นั่งเรือไปมีคนพายเรือมารับไปบิณฑบาตเริ่มตั้งแต่เหนือวัดลงมา บางคนก็แต่งตัวเป็นฤาษีแต่งตัวเป็นนักบวชอะไรอะไรเล่นสนุกกันไปเป็นชูชกอะไรมาเนี่ยชาวบ้านเขาก็ให้ความเคารพเหมือนกันแล้วก็ใส่บาตรให้เหมือนกัน <laughs> อะไรเหมือนกันอย่างเงี้ยก็เลยเรียกว่าพระ108ตักบาตรเสร็จแล้วอะไรแล้วก็พระก็กลับเข้าสู่วัดแล้วก็ญาติโยมก็ จะมีการเอาเรือที่มาทำบุญนั่นแหละแข่งกันอีกส่วนหนึ่งเพื่อคนที่มีฝีมือหน่อยก็ขึ้นมาบนศาลา เพื่อมาช่วยกันเย็บกระทง
บนศาลาการเปรียญหลังใหญ่แห่งนี้ คลาคล่ำไปด้วยชาวบ้านที่เข้ามาช่วยกันทำกระทง ทั้งหนุ่มสาวและพ่อแก่แม่เฒ่า ต่างจับกลุ่มล้อมวง สองมือขมักเขม้น ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส และที่สำคัญ รอบตัวของพวกเขา เต็มไปด้วยกองต้นกล้วย กองใบตองดอกไม้ วัสดุอุปกรณ์ที่พร้อมจะประกอบเป็นกระทงที่สวยงาม
คนที่นี่คือมาเยอะ มันเป็นประเพณีก็คือ น้ำใจอ่ะช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบเนี้ยคือวัดจะมีงานอะไรเราก็มารวมตัวกันที่วัด คุณย่า คุณยาย คุณแม่3รุ่นมาแล้วที่ช่วยวัดมาเนี่ย อันนี้คือรุ่นลูก รุ่นหลานแล้วเนี่ยไม่จ้างมาด้วยน้ำใจกันชาวบ้านมาเองจ้ะ จำนวนกระทงที่วัดมะเกลือเราน่ะทำประมาณเกือบ 2,000 ลูก ทางโรงเรียนเขาก็ประมาณ 1,000 กว่าลูกแล้ว ชาวบ้านเราก็ทำประมาณ เกือบพันแล้วชาวบ้านจริงๆอ่ะเขาก็ทำมาให้วัดน่ะ500-600 ลูกเขาขนมาตอนเย็นน่ะ กระทงนี่พอเราทำสำเร็จนี่เราก็จะลำเลียงขนไปลงไปข้างล่างไปจัดแต่งให้สวยแล้วก็จะขายลูกละประมาณ30 บาท ต่อหนึ่งลูกนะ30 บาทค่ะเข้าวัดหมดทุกบาททุกสตางค์ชาวบ้านไม่ได้เคยยุ่งเลยให้หลวงพ่อหมด คือเรามาด้วยน้ำใจช่วยเหลือทางวัดอย่างเดียว กระทงนะมันมีหลายแบบและแต่ สมองที่เราจะคิดเอาวัสดุนะที่เราหาง่ายที่สุด ในบ้านเราอ่ะจะเป็นต้นกล้วยจะเป็นมะพร้าวปอกแล้วนะถ้ามีดอกไม้ มีตองกล้วยก็ทำได้แล้ววิถีชาวบ้านเราเอาง่ายๆอย่างเงี้ย ก็ทำได้ เริ่มต้นเราต้องเตรียมวัสดุที่เราจะทำกระทง ขั้นที่หนึ่ง เราต้องไปหาต้นกล้วยก่อน ต้นกล้วยนี้ เราก็จะเลือก แบบที่ไม่มีไส้ ถ้าแบบนี้ไม่เอาคือมันมีไส้ไม่ลอย เราต้องเลือกแบบนี้เอาต้นสาวๆคือใกล้จะออกปีออกเครือ มันเป็นต้นสาวอยู่
มันจะลอยน้ำดีอย่างนี้ โอเคตัวนี้มีลูกมีเครือแล้วเดี๋ยวจะตัดให้ดูว่ามันทำไมถึง ไม่ค่อยลอยน้ำ แกนจะตันจะไม่ค่อยลอยน้ำที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่า มันต้องไปรับเครือกล้วยเพราะเครือกล้วยมันหนักพอมันมีแกนนี้แกนจะตันเนี่ยมันจะหนัก พอหนักขึ้นก็กระทงจะไม่ค่อยลอย ถ้ากล้วยยังสาวอยู่มันจะไม่ค่อยมี
และเราก็เอามาเลื่อยมาเจียนให้มันกลมอ่ะให้กลมเพื่อให้มันลอยน้ำเนี่ยให้มันลอยไม่เอียงพอเราได้ที่แล้ว เราก็เกี่ยมวัสดุ อันนี้คือใบตอง ใบตองที่เราเกี่ยมมาแล้วเราก็ม้วนกลีบ เสร็จแล้วเราก็จะมาเรียงแบบนี้ นี่เรียงแบบนี้3 อันอย่างนี้ และเราก็เอามาติดแบบนี้ เอามาติดอย่างนี้ กลีบนี่มันมีหลายวิธีแต่ถ้าพวกหักคอไม้อย่างนี้มันก็มีวิธี อีกแบบหนึ่ง คือหักคอม้านี่หักอย่างนี้ นี่แดกอย่างนี้คือหักคอม้า นี่ อันเดียวมันไม่เป็นต้องหัก2 อัน นี่ ต้องไฟกันอย่างนี้นี่นี่นี่ นี่ แบบนี้ มีหลายแบบที่เขาจะตกแต่งกันมองดูให้มันสวย อันนี้ทำอีกแบบหนึ่งแล้วแต่ปัญญาภูมิชาวบ้านทำด้วยต้นใบเตยลาย พอเข้าเสร็จเรียบร้อย เราก็มาตกแต่งด้วยดอกไม้ คืออย่างนี้ คือแต่งเป็นแบบนี้ อันนี้คือดอกไม้ที่เราตกแต่งให้สวยงาม และอันนี้คือดอกดาวเรืองนี่ อันนี้คือเทียนอันนี้คือธูป เวลาเราไปจุดเราก็ไปขอขมาแม่น้ำพระคงคาแม่พระธรณีว่า ไม่ถือโทษโกรธเราที่เราทำ สิ่งที่ไม่ดีกับน้ำอย่างเงี้ย วัดกับบ้านนี่มันแยกกันไม่ออกเนาะ วัดช่วยบ้านบ้านช่วยวัดแต่โดยมากชาวบ้านนี่ถ้าวัดมีอะไรนี่จะมาช่วยวัดกันมากมายเยอะ เพราะประเพณีน่ะมันทิ้งไม่ได้ทำบุญเนี่ยทำบุญเข้าพรรษาออกพรรษาลอยกระทงนี่นะคนจะเยอะ คือเราช่วยทางวัดจริงๆเราไม่ได้ว่าทำแบบว่าขอไปทีหรืออะไรเนี่ยเราตั้งใจกันทำให้กระทงเนี่ยมันได้มากที่สุดเพราะจะได้กระทงเยอะๆจะได้เอาเงินเข้าวัดเนี่ย
ประเพณีการทำกระทงเพื่อถวายให้กับทางวัดนั้น ชาวบ้านก็สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุ เพราะในรอบ1 ปีจะมีเพียงครั้งเดียวที่พวกเขาจะได้ใช้แรงงานฝีมือช่วยเหลือทางวัด เพราะทุกคนรู้ดีว่า วัดไม่สามารถหารายได้ด้วยตัวเอง ขณะเดียวกัน ภาครัฐก็ส่งเสริมให้โรงเรียนนำพาเด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมนี้
การส่งต่อให้กับเด็กๆนี้ก็โดยรุ่นต่อรุ่น โดยมีการร่วมมือกันระหว่างบ้าน วัดโรงเรียน บ้านที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเราต้องขอความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองด้วยของต้นกล้วย ใบตอง อุปกรณ์ในการทำกระทง ส่วนกำลังเนี่ยก็จากนักเรียน ใช้นักเรียนแต่ละชั้น ซึ่งเราจะแบ่งกันถ้าเด็กเล็กเนี่ยเราก็จะให้ทำจำนวนน้อย คนละ1กระทง2กระทงโดยมีครูเป็นคนสอนแล้วก็จาก ผู้เฒ่าผู้แก่ ก็มาสอนที่วัด อุปกรณ์โรงเรียนออกให้ได้รายได้มาก็ให้กับ ทางวัดเป็นการทำบุญไปเลยเขาชอบเขารอเวลาปีหนึ่งมี1ครั้งเขารอที่ว่า จะได้ ร่วมกิจกรรมนักเรียนชอบ ถ้าในหลักสูตรเขาก็จะมีให้สอนดอกไม้ใบตองในวิชาการงานอาชีพ วิชาการงานอาชีพเนี่ยก็จะมี งานประดิษฐ์งานบ้านงานศิลปะมีจุดประสงค์ที่บอกว่าเด็กเนี่ยจะต้องสามารถร้อยดอกไม้ร้อยพวงมาลัยเย็บกระทงทำขนมด้วยใบตองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จำเป็นอย่างยิ่ง จำเป็นอย่างยิ่งคือส่งต่อโดยไม่รู้ตัวมันเป็นทุกปีทุกปีเหมือนทำซ้ำเขาจะเข้าไปในวิถีชีวิตเขาเลยอะ ว่าถึงประเพณีนี้ต้องทำอะไรทำบุญตักบาตร ตั้งแต่เขาเกิด ครูเชื่อว่าเขาจะซึมเข้าไป แล้วตัวผู้ใหญ่ตัวคุณครูเนี่ยก็เสริมเข้าไปอีกนิดนึง
ในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วประเทศไทย การจัดงานลอยกระทงนั้นก็จะประกอบไปด้วย การประดิษฐ์กระทง การประกวดความงดงามของกระทง ซึ่งถือเป็นการสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีในเรื่องของหัตถศิลป์ ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีการประกวด หนูน้อยนพมาศ มีการประกวดนางงามนพมาศ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของความสนุกสนานรื่นเริงของประเพณีนี้ครับ
และในที่สุดเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ค่ำคืนแห่งความสุขกำลังจะเวียนมาอีกครั้ง ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาเที่ยวงานประจำปี ร้านค้าร้านอาหารที่เป็นต้นกำเนิดของสตรีทฟู้ดแท้ๆต่างก็ตั้งร้านรวงต้อนรับแขกผู้มาเยือน มหรสพต่างๆถูกจัดขึ้น ทั้งการประกวดกระทงสวยงาม การแสดงของเด็กนักเรียนบนเวทีลานวัด หลังจากจับจ่ายซื้อของและอิ่มหนำสำราญแล้ว ผู้คนต่างก็มุ่งหน้าไปทำบุญไหว้พระ ปิดทองพระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด และที่สำคัญที่สุดของงานนี้ นั่นก็คือการอุดหนุนกระทงใบน้อย ที่ทางวัดนำมาจัดจำหน่ายในราคาย่อมเยา
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง งกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
แม้ว่าชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่ทุกวันนี้จะมีความผูกพันกับสายน้ำน้อยลง ประกอบกับการเติบโตของสังคมเมือง อาจจะเป็นความเสี่ยงต่อการอยู่รอดของมรดกทางวัฒนธรรม ประเพณีลอยกระทง แต่ทุกวันนี้การจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ อาจจะเป็นเครื่องยืนยันถึงความต้องการให้ประเพณีนี้ยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยสืบไป
เนื่องจาก แม่น้ำลำคลองอ่ะในปัจจุบันนี้กับสมัยก่อนต่างกันสมัยก่อนเนี่ยจะใช้เรือ แต่ปัจจุบันเนี่ยความเจริญจะไปอยู่ที่ถนนรถจะกลับกันก็ ลำคลองก็จะใช้เฉพาะประเพณี มันก็จะมี วัชพืช จะเยอะตอนช่วงลอยกระทงเนี่ย ทางการก็จะมาลอกคลองให้น้ำใสให้ลอยได้น่าเป็นห่วงเหมือนกันแต่ครูเชื่อว่า มันคู่กับคนไทยอ่ะมันแยกไม่ออกมันเป็นไทย มันเป็นไทยมองดูก็รู้แล้ว มันมีคุณค่า ให้เด็กรู้จักการขอขมาการมีจิตใจที่ว่าเราได้ เคยทำอะไร เคยใช้ประโยชน์ถึงแม้ปัจจุบันจะไม่ได้ใช้ประโยชน์กับสายน้ำแล้ว แต่ได้มีความรู้สึกว่า เราต้องมีพิธีกรรม เราต้อง ทำบางอย่างเพื่อขอขมา ประมาณนั้นสิ่งที่ให้ประโยชน์ให้คุณค่าเพราะน้ำ เป็นชีวิตของคน